องสีส้ม
สี
สีฟ้า
สีอะไรคะกุ้ง
สีส้ม
แล้วก็
สีชมพูเหมือนอันนี้
สีชมพู เก่งมาก ทำอะไร หืม
ก็เล่นใจ
เล่นทราย
ใช่
เล่นทรายวิทยาศาสตร์เหรอ
ใช่
ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลเลยใช่ไหมไม่อดเล่นทรายจริงเลยใช่ไหม
เดี๋ยวอดเล่นใจเลย เดี๋ยวเล่นใจที่บ้านอย่างเดียวก็ได้
มีรูปอะไรบ้างไหนดูสิ
นี่ เดี๋ยวดูนะ ต่อไปรูปนี้ รูปที่สอง
มีรูปอะไรครับ
ฮะ
สีส้มมีรูปอะไร
สีส้มลูกกุ้ง
สีชมพูอ่ะ
สีชมพูก็
หอย
หอย อันนี้คีรา
อะไรนะ
อันนี้คีรา
ยีราฟหันมาให้เพื่อนๆเนี่ยหันอีกฝั่งหนึ่งเลยเพื่อนๆไม่เห็นหน้าหรอก นี่รูปยีราฟ
อันนี้ใส่นี่ ก็ระวังด้วยนะคะเด็กๆเพราะมันอันตราย
เพราะอะไรนะ
เพราะมันอันตราย มันคมมากเลย
อันนี้มีเด็กใช่ไหมคะใช้ได้ใช่ไหม
ใช่ต้องเอาอันนี้สีเหลืองสีเหลือง ตักอีกไหม
ผิดฝั่งวะลูก ผิดแล้วอ้าง ผิดไหมคะ อันนี้ทรายผสมสีอะไรมั้งเนี่ย
ใส่ สีแดงค่ะ
สีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เสียงไอเตนนะคะทุกคน
เสียงน้องเอเดนร้องใช่ไหม
น้องไอเตนก็หาพี่เนี่ย ไอเตนก็นอนตักพี่อะไรทั้งนั้นนะคะ
อะไรทั้งนั้นคืออะไรครับ
ก็ไอเตนนอนตัก
เห็นป้าป๊าป๊าบอกแล้วหนูใส่ผิดฝั่งต้องใส่อีกฝั่งหนึ่งลูก ต้องใส่ฝั่งนี้นี่เห็นไหม มันไม่เป็นรูปเห็นไหมลูก คนละฝั่งกันเอาใหม่
โอเคค่ะทุกคน เนี่ยเหรอคะ
สองแสบแฟมิลี่สองแสบชลบุรีเลย กระจาย
เอาแบบนี้ค่ะ
มีรูปอะไรคะ
รูปเอลซ่า
ไหนกลับให้เพื่อนๆดูหน่อย อีกฝั่งหนึ่งสิคะ ไหนเอลซ่านะคะ
เอลนาค่ะ
อะไรนะ
เอลนา
แอนนาอ๋อรูปแอนนาโอเค
คิดว่ารูปเอลซ่า
งงอะไรหึ
นี่ไม่มีรูปเอลซ่าเหรอ
เอลซ่าหนูเอาไว้ไหนล่ะ ต้องหาหนูเอาหายแล้วมั้งเอลซ่า นี่อ้าวเอลซ่าเนี่ย
อุ้ย นี่ไง
ใช่ป่ะเอลซ่า
ใช่ แล้วเราจะใส่ฝั่งไหม อันนี้
ถูกแล้วใส่ฝั่งนั้นอ่ะลูกถูกแล้ว
เหรอ
<coughs> ค่ะไม่ใช่อีกฝั่งนึงฝั่งเมื่อกี้ที่ป๊าบอก
นี่อ้าขาได้เลยเนี่ย
มาถนัดกว่าเหรอ
ถนัดกว่า
<laughs>
นี่ อันนี้ที่กดน้ำพังแล้วค่ะ
นี่กดแล้ว เฮ้ยมาบอกเขาทำไมอ่ะ ไม่พังเลยพังที่ไหนอ่ะ
ทางไหนก็ไม่มีไฟด้วยค่ะ
จะเป็นรูปแอนนาไหมเนี่ย
อ้าวรูปเล็ก
ติดแค่ผม
เขียวๆนี่นะ
แคะออกเลยลูก
แค่ออกไม่เป็น ตอนเราถอดทอดค่ะ
ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะขอโทษทำไม
ก็เราทำผิด
นี่รูปอะไรคะ
ลูก ไม่รู้
เอากระจายหมดแล้ว
รูปเล็กไหมอะ
ตอนนี้ครับพี่เอวากำลังใส่ทรายอยู่นะใส่3 รอบแล้วไม่ได้สักที รอบนี้จะได้ไหมยังไม่เต็มเลย
เต็มเลย
นี่ไงตรงตูดนี่ไงเนี่ยมันไม่แน่นเลยเนี่ย ปาดออกก็ปาดออกก็ ทำดีๆแต่มันกระจายลูก ทำดีๆแต่กระจาย โอเค เป็นยังไง มีรูปอะไรมั่งบอกเพื่อนสิ
อันนี้รูป
หอย
หอยกุ้ง
ข้างล่าง
เอลนา
อันนี้
วาย
ฮะ
วาย
วายอะไรยีราฟเนี่ยเหรอยีราฟ
ยีราฟ
ยีราฟเหรอ แต่ป๊าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องการ์ตูนนะ นี่รูปอะไรกันนะลูก
ผู้ชาย
เจ้าชายเหรอ
เจ้าชาย
ผิดฝั่งแล้ว นี่อันนี้พี่วาซื้อไว้นานแล้วนะ นี่เต็มเลยพี่วาเนี่ยทรายเต็มเลยเนี่ย
ขอ
เพราะมันก็แตกเลยลูก ว้า <laughs> ได้ครึ่งหน้า ดูเอลซ่าสิไอ้ดูแอนนาสิ ไม่เต็ม
ปิดไว้อยู่
ไม่เต็มจีราฟว่าไม่เต็ม ผิดฟังอีกแล้ว
อ้าว เจ้าชาย เจ้ามด เจ้าชาย
เจ้าชายนี้แหละเอลซ่า
มีเอลซ่า
นี่เอลซ่าใช่ไหม กระจุยกระจายหมดแล้วลูก
ไม่ต้องใช้มีดก่อน เทในนี้เลยบ่ เยอะมาก เต็มไหม
ไหน อ่าโอเค
วางไว้
เอาไง
เอา
เคลียร์ตรงนี้ออกสิ เอาน่ะหลุดหมดแล้ว
อ้าว
ใส่ใหม่เลย
เฮ้ย ไม่รอด
ไม่รอด
ไม่รอดกุ้งกับ
อะไรกุ้งกับหอยไม่รอด
หอยไม่รอด เอาใหม่ค่ะ
มันจะปาดอย่างนั้นลูกปาดมันก็กระจายหมดสิ รูปแบบหอย
ที่ซื้อมานานมากเลย
อะไรนะคะ
นี่ซื้อมานานมาก
ซื้อมานานแล้วใช่ไหม นานๆได้เล่นทีใช่ไหม
ใช่นานๆไม่เห็นมีเลย
นานๆได้เล่นทีไม่เห็นมีอะไร นานๆได้เล่นทีเพราะว่าพี่เอวาเล่นทีนึงก็ออกทีนึงกระจุยกระจายไปหมดเลยป๊าป๊าเลยให้พี่เอวานานๆเล่นที
นะ ก็ขาดูขาทุกคน ดูขา
เห็นไหมกระจุยกระจายหมดเลยพี่เอวาเล่น
ดูขาพี่เด็ก แบะ ต่อไปรูปอะไรอ่ะ รูปอันนี้ก่อนรูปอันนี้กว่า
ลูกเหรอเจ้าชายอีกแล้วเหรออีกฝั่งหนึ่งลูก
เนี่ยเหรอ
ใช่
เอ้ยหน้าตาเหมือนเขาเลยอ่ะ
ใช่ครับ
หน้าตาไม่ค่อยดี
เอวาหน้าตาก็ไม่ค่อยดีใช่เอวา <laughs> พี่เอวาหน้าตาดีไหม
ดีค่ะ
ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องเอเดนน่ะ
ก็หน้าตาดีเดี๋ยวไปดูน้องไอเดนก่อนนะคะ
โอเคอ่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวให้ ทุกคนไปดูน้องไอเดนก่อน
น้องเอเดนหลับแล้วน้องเอเดนนอนช่วงนี้น้องเอเดนอยู่วัยกำลังกินกำลังนอน
กินเยอะมากค่อยกระโตเหมือนเราแล้วนะคะ นี่ใช้มือตักเลยเนี่ย เสร็จแล้ว
ไปเคาะมันมันก็น่าเดี๋ยวลูกมันก็แตก นี่ตัวอะไรครับบอกเพื่อนๆสิ
เอาไหม เอลซ่า
อะไร เข้าตาเหรอ
พอแล้ว หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
มีสีอะไรบ้างไหนบอกเพื่อนๆบ้างสิ
สี่
เริ่มจากอันนี้เริ่มจากอันนี้เลยนี่
สี
สีอะไรครับ
น้ำเงิน
สีชมพู
สีชมพูสีเหลืองสีส้มสีฟ้า
สี สี
สี
อะไรคะกุ้ง
ส้ม
แล้วก็
สีชมพูเหมือนอันนี้
สีชมพู เก่งมากค่ะ
เดี๋ยวเรามาหามแก้วกัน แก้วเพิ่งซื้อมานะคะ ใหม่เลยเอามาเล่นสาย แก้วเพิ่งซื้อมานะคะ ใหม่เลยเอามาเล่นสาย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า
มันจะติดไหมเนาะมาหนึ่งสองสามโอ้โหอันนี้เอลซ่าได้แต่ผมเฮ้ยเอลซ่าสวยนี่ เอลซ่าได้พี่เอวา เอลซ่าได้ โอ้โหวันนี้ไม่ติดนะคะน้องๆ
ดีค่ะ
ติดแค่ผม อันนี้หน้าหาย เอลซ่าสวยเลยค่ะน้องๆ
และ เอลซ่
ไหนดู เอลซ่า
ากับเจ้าชายสวยดอก
แล้วกุ้งอ่ะ โอ้กุ้งเนียนเลย
แล้วก็
หอย ก็สวย
เอลนาก็สวย มา เรากับพอไหม